สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวร้อนแรงอีกกันแล้วนะครับพี่น้อง บริเวณรัฐคะฉิ่นแนวชายแดนของจีนกับพม่าที่มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับ ก็มีหลายทิศหลายทางเลยนะครับพี่น้อง ก็มีน้องๆที่ไปฝึกกับนักรบคะฉิ่นหรือ KIA นะครับ ซึ่งก็ได้ฝึกสำเร็จแล้วนะครับ ก็ได้ออกมาลองฝีมือกันแล้วนะครับพี่น้อง โดยน้องๆได้ไปทำการยึดฐานพม่าหรือฐานมินอ่องหล่ายได้สำเร็จ 2 ฐานกันเลยนะครับพี่น้อง เอามือใหม่ไปลองรบดูนะครับ หลังจากที่ฝึกกันมา 3-4 เดือนนะครับ น้องๆเขาก็ถือว่าเก่งกันทีเดียวเลยนะครับพี่น้อง ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ อายุก็จะประมาณ 20 เป็นต้นขึ้นไปนะครับ การฝึกก็สำเร็จไปแล้วนะครับ ซึ่งทหารคะฉิ่นได้ทำการสอนให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็สอนแบบอย่างดีเลยนะครับ ก็ได้ดูแลน้องๆเขาอย่างดีนะครับ ทั้งอาหารการกินนะครับ เพราะว่าแนวทางในความคิดมาทางเดียวกันนะครับพี่น้อง ก็มีคนดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ แต่ที่จะลำบากก็คือที่มีระเบียบนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ ไปสู้กับทหารมินอ่องหล่ายนะครับ เมื่อวานก็ยึดฐานได้ 2 ฐานครับผม ซึ่งก็ได้โดนทหารพม่าใช้เครื่องบินรบสวนกลับเหมือนกันนะครับ เพราะสู้น้องๆเขาทางภาคพื้นดินไม่ได้นะครับ เพราะน้องๆเขาร่วมกันกับทหารคะฉิ่นด้วยนะครับ และมีกองกำลังเยอะกว่าประมาณ 1,000 กว่านายนะครับ ซึ่งถ้าจะให้น้องๆไปสู้ตามลำพังเนี่ยไม่ได้นะครับพี่น้อง ต้องรวมกับทหารคะฉิ่นเท่านั้นนะครับ และก็ยึดฐานมาได้ทั้งสองฐานนะครับ ยึดได้ทั้งเสบียงอาวุธนะครับ มีทั้งปืนกลและอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ยึดไปประมาณตี 2 นะครับ แล้วต่อมาเวลา 11 โมง ทหารพม่าก็ได้ใช้เครื่องบินมาถล่มทันทีเลยนะครับพี่น้อง ทำให้น้องๆได้รับบาดเจ็บอยู่ประมาณ 5 คนนะครับ ไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีการบาดเจ็บอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับทหารคะฉิ่นได้ไปซุ่มโจมตีทหารพม่าที่ไหนก็พม่าจะรู้ทันนะครับ เพราะว่ามีไส้ศึกหรือสายลับนะครับ ใส่ให้ทหารมินอ่องหล่ายนะครับ ก็คือกำนันที่เป็นชาวคะฉิ่นนั่นเองนะครับ ทำให้เมื่อทหารคะฉิ่นไปซุ่มโจมตีที่ไหน ทหารพม่าก็จะรู้ทันทันทีนะครับ ทำให้ต่อมาก็ทำให้มีทหารคะฉิ่นขับรถไปเพื่อที่จะไปจับลุงกำนันคนนั้นนะครับ ก่อนที่จะไปถึงทหารพม่าก็รู้นะครับ ก็ได้เปิดศึกยิงทันทีนะครับ ทำให้ทหารคะฉิ่นเสียชีวิตไป 4 นายเลยนะครับพี่น้อง มาทั้งหมด 7 นาย รอด 3 นายครับ ทำให้ทหารคะฉิ่นเสียทหารฝีมือดีไป 4 นายนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกันด้วยนะครับ คนเก่งๆทั้งนั้นครับ แล้วก็ตอนนี้รัฐฉานก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับพี่น้อง ทหารพม่าก็ได้บุกไปโจมตีตามโรงเรียนก็ไม่เว้นนะครับ สู้กันอย่างดุเดือดเลยครับ น้องๆเขาไม่ได้จะไปเรียนเลยนะครับ ตอนนี้เขาไปฝึกทหารกันครับ ทีนี้รัฐคะฉิ่นก็วุ่นวายนะครับ ไม่ได้อยู่อย่างสุขสันต์นะครับ ซึ่งทหารมินอ่องหล่ายจะเจอพวกวัยรุ่นไม่ได้เลยนะครับ ก็จะจับทันทีนะครับ แม้แต่ครูสอนหนังสือก็ยังจับนะครับ ไม่เว้นเลยนะครับ ถ้ารวมกลุ่มหรือเคยชุมนุมกันก็ไปจับทันทีนะครับ ชาวบ้านก็ไม่กล้าอยู่กันเลยนะครับพี่น้อง ก็ต้องหลบไปอยู่ที่อื่นนะครับ ถ้าอยู่แต่ในป่า ทหารพม่า ก็จะไปบุกจับนะครับ ซึ่งทหารพม่าได้ยึดอำนาจจะทำอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่ผิดกฎหมายนะครับ ตอนนี้ก็ยิงชาวบ้านไปแล้วนะครับ ทหารพม่าบอกว่าตัวเองไม่ผิดนะครับ บอกแต่ว่าชาวบ้านเองที่ผิดนะครับ ที่ให้ที่พักอาศัยแก่น้องๆที่เขาที่ฝึกไปอยู่ในป่านะครับ น้องๆเขาก็ได้เอาอาหารการกินไปให้พวกเขาเองนะครับ แต่ทหารพม่ารู้นะครับว่าน้องๆจะเอามาเอาอาหารที่ใครนะครับ ก็จะโดนทหารพม่าทำร้ายนะครับ ทุกวันนี้ก็อยู่กันอย่างลำบากนะครับพี่น้อง น้องๆก็ได้ดักซุ่มโจมตีอยู่หลายทิศหลายทางเลยนะครับ แต่ทหารพม่าเนี่ยก็ยังเคลื่อนย้ายกำลังพลมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะบดง่ายๆนะครับ ทหารพม่า เพราะว่าทหารพม่านี่มีเยอะมากครับ คนเขาเยอะอาวุธก็ดีครับทั้งนั้นครับ ถ้าจะชนะได้ต้องซุ่มโจมตีเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าไปสู้ซึ่งหน้าสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าทหารพม่ามีอาวุธดีกว่าครับพี่น้อง คนเยอะกว่า น้องๆเขาก็ต้องซุ่มโจมตีเป็นบางที่บางทางนะครับ ที่ได้ยินน้องๆเขาหรือกองกำลังกะเหรี่ยงต่างๆ ได้ไปยึดฐานพม่าได้หลายฐานนั้น ซึ่งมันยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าทหารพม่ามีเยอะมากครับ กว่าจะยึดฐานได้ก็ต้องลำบากนะครับ ทหารพม่าก็จะใช้เครื่องบินโต้ตอบทันทีนะครับ ถ้ายึดฐานได้ก็ต้องขนเอาเสบียงอาวุธและกระสุนออกจากฐานไปให้หมดนะครับ จะยึดคาไว้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพม่าเนี่ยจะใช้เครื่องบินรบตอบโต้ทันทีนะครับ ยังไงก็ขอให้น้องๆและนักรบสหพันธชาติต่างๆ ปลอดภัยกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าพูดผิดหรือพูดไม่สุภาพตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ